พิชัยรับแจก หนึ่งหมื่น เฟสสาม กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อน คาดโอนไตรมาส สองทับหกแปด ส่วนเฟสสี่จะมีหรือไม่ต้องพิจารณาตามความเหมาะสม เปิดเหตุผลแบ่งแจกเงินเป็นกลุ่ม ตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้นัดประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ มีนาคม หกแปด โดยจะพิจารณาโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม สำหรับบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐราว ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งรัฐบาลเตรียมวงเงินไว้กว่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ครอบคลุมประชาชนประมาณ สิบห้า ล้านคน อย่างไรก็ตามในที่ประชุมคณะอนุกรรมการเตรียมเสนอพิจารณาแจกเงินให้บางกลุ่มก่อน โดยเริ่มแจกอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีจำนวน สาม ล้านคน งบประมาณ สามหมื่น ล้านบาท เนื่องจากให้ทดสอบระบบการใช้เงินที่พัฒนาขึ้นใหม่ หรือระบบ Payment วงเล็บระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ อีกทั้งหากช่วงทดลองระบบมีความชัดเจนขัดข้องนะครับผม หรือพบปัญหาจะปรับปรุงแก้ไขได้ระบบการใช้งานให้มีความพร้อม ดังนั้นจึงเลือกกลุ่มที่มีความรู้ความสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ เพื่อเป็นกลุ่มเป้าหมายในการทดสอบระบบ วันนี้ สิบ มีนาคม หกแปด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะเข้าสู่ที่ประชุมด้วยหรือไม่นะครับ เรื่องนี้คงไม่ใช่ประเด็นการถกเถียงกัน แต่ได้ข้อสรุปแล้วจึงนำมาพิจารณาในที่ประชุม คาดว่าจะอยู่ในกรอบอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี และพยายามจ่ายให้ได้ภายในไตรมาสสอง ส่วนจะมีเฟสสี่หรือไม่นั้นจะพิจารณาตามความเหมาะสม นายพิชัยกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ผ่านมาเคยมีกระแสข่าวว่ารัฐบาลแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อน โดยแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังระบุว่าเนื่องจากกระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลวงเล็บองค์กรมหาชนหรือ ดี จี เอ เตรียมทดสอบระบบ Payment วงเล็บระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมกับระบบของธนาคารพาณิชย์ โดยจะเริ่มทดสอบทั้งระบบในเดือนมีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามระบบ Payment พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบใหม่ ดังนั้นคำนึงถึงความปลอดภัยและความขัดข้องของระบบที่อาจจะล่ม หากมีผู้ใช้งานจำนวนมากคณะอนุกรรมการจึงหารือปรับเปลี่ยนวิธีการแจกเงินเป็นกลุ่มๆนะครับ หรือนะครับผมโดยจะให้กลุ่มเฟสสามอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเป็นกลุ่มแรก จากเดิมเฟสสามมีจำนวน สิบห้า ล้านคนใช้งบประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ทั้งนี้รายละเอียดต่างๆต้องรอผลจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้ สิบ มีนาคมที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งคาดว่าจะมีการแถลงผลที่ประชุมต่อไป